ท่านเชื่อไหมครับว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วสภายานยนต์แห่งประเทศไทยเพิ่งตกลงโบนัสกันนะครับเช่นบริษัทอีซูซุ แปดจุดห้า เท่าโบนัสบวกเงินอีก สามหมื่นห้าพัน โตโยต้า เจ็ดจุดห้า เท่าบวกเงินอีก สามหมื่นแปดพัน ถ้าเขาไม่มีกำไรเขาไม่มีโบนัสแน่นอน
เมื่อกี้ผมไม่อยากให้พี่น้องประชาชนเข้าใจผิดนะครับโตโยต้ากับอีซูซูเนี่ยจ่ายค่าแรงจ่ายโบนัสระดับ แปด เดือน สิบ เดือนมาเป็น สิบ สิบ ปีแล้วนะครับไม่ใช่ผลงานของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ
ถ้าคุณไม่ชอบนักเมืองคุณอย่าไปนักการเมือง นักการเมืองคือคนที่เสียสละประชาชน
นักการเมืองเป็นอาชีพที่มีเกียรติทำไมทราบไหมครับ เพราะนักการเมืองเป็นอาชีพเดียวในประเทศนี้ที่แต่งตั้งโดยตรงจากประชาชนและอาชีพที่แต่งตั้งโดยตรงจากประชาชนก็เพราะมีประชาธิปไตยตัวเอง
วันนี้มันไม่มีประชาธิปไตยตรงไหน
อ้าว
ครับ เฮ้ย
ให้ให้สามสิบวิ
ผมถามมันไม่มีประชาธิปไตยตรงไหน
ให้สามสิบวิ
สวสองร้อยห้าสิบคนนี่เป็นประชาธิปไตยไหมครับ
อ้าวแล้วคราวที่เลือกตั้งนายกสองร้อยห้าสิบสามใช้สวหรือเปล่า
แล้วที่กกตไปเปลี่ยนสูตรคำนวณปาร์ตี้ลิสต์นี่ถูกต้องไหมครับ
อ้าว
ภาคตะวันออกเป็นพื้นที่ อี ซี เป็นพื้นที่เศรษฐกิจระเบียงภาคตะวันออกซึ่งเป็นนโยบายที่ รัฐบาลลุงตู่ได้ทำไว้นะครับ ที่ผ่านมานะครับ ช่วงเกิดโควิด เราประคับประคองอุตสาหกรรม ส่งออก อุตสาหกรรมท่องเที่ยวยกตัวอย่างสั้นๆนะครับว่า ดับเบิลยู เอช โอ หรือองค์การอนามัยโลกได้มาพบผมที่กระทรวงแรงงาน และได้ขอบคุณและได้ชื่นชมที่กระทรวงแรงงานได้ลงมาทำโครงการ Factory Sandbox ท่านเชื่อไหมครับว่า วันนี้นะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วสภายานยนต์แห่งประเทศไทยเพิ่งตกลงโบนัสกันนะครับ ผมขออนุญาตเอ่ยชื่อบริษัทก็ได้ครับอย่างเช่นบริษัทอีซูซุ แปดจุดห้า เท่าโบนัสบวกเงินอีก สามหมื่นห้าพัน นะครับ โตโยต้า เจ็ดจุดห้า เท่าบวกเงินอีก สามหมื่นแปดพัน นี่แค่สองบริษัทนะครับถ้าเขาไม่มีกำไรเขาไม่มีโบนัสแน่นอนนะครับ เกิดจากโครงการ Factory Sandbox ยังไงผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าอดีตตอนเกิดโควิด ระบาด สองพัน กว่าคนระบาด ยี่สิบ คนก็ปิดนโยบายอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับเราเข้าคอรมอขอทำโครงการ Factory Sandbox ตรวจ พี ซี อาร์ ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉีดวัคซีนให้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ และห้ามปิดโรงงานเมื่อเราผลิตออเดอร์ส่งออกได้ประเทศอื่นผลิตไม่ได้เพราะประเทศอื่นปฏิบัติตาม ดับเบิลยู เอช โอ หรือองค์การอนามัยโลกแต่เราไม่เดินตามเราเดินตามเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์เดินคู่สาธารณสุขเราไม่ยอมปิดโรงงาน
เมื่อกี้ผมไม่อยากให้พี่น้องประชาชนเข้าใจผิดนะครับโตโยต้ากับอีซูซูเนี่ยจ่ายค่าแรงจ่ายโบนัสระดับ แปด เดือน สิบ เดือนมาเป็น สิบ สิบ ปีแล้วนะครับไม่ใช่ผลงานของใครคนใดคนหนึ่งนะครับและอันที่สองครับ unemployment rate หรือการว่างงานยืนอยู่ระดับ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาเป็น สิบ สิบ ปีแล้วเหมือนกันไม่ใช่ผลงานของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ
ขออนุญาตพาดพิงนะครับผมว่าคุณธนาธรไม่ได้อยู่แบบผมนะครับผมเรียนผมจับตัวเลขนี้มา คุณธนาธรพูดเนี่ยคุณธนาธรอาจจะฟังจากพวกกลุ่มที่ให้ข้อมูลคุณ ผมผมกำลังจะบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าเรา ไม่แก้ปัญหาโควิด ไม่รักษาการจ้างงานไม่รักษาออเดอร์ส่งออกมันจะมีแบบวันนี้ไหมที่ผมพูดเนี่ย
อ้าว
ให้ทบทวนความคิด
อ้าว
ฮ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้ธนาธรพาดพิง
เอาเดี๋ยวก็พลาดพิงกันไม่จบหมัดต่อหมัดดิ
ไอ้ไอ้ไอ้หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสามสิบวิ
ท่านรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีครับผมอยู่ในอุตสาหกรรมนี้มา ยี่สิบ ปีครับท่านไม่รู้สู้ผมหรอกครับ นะฮะดังนั้นเนี่ย
ถาม
ดังนั้นเนี่ย unemployment rate หรืออัตราการว่างงานของประเทศไทยนะครับยืนอยู่ระดับนี้มาเป็น สิบ สิบ ปีแล้วผมย้ำอีกครั้ง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึง หนึ่งจุดห้า แม้แต่ช่วงโควิดเองก็เพิ่มขึ้นไปไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ และวันนี้ก็ตกมาอยู่ระดับเดิมแล้ว
โอเค
นะครับอันนี้เป็นข้อเท็จจริงทางสถิติไม่ต้องเชื่อผมนะครับไปหาดูเองได้จากเว็บไซต์ของหน่วยงานรัฐทั่วไปครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
ก็ ถ้ารวมไทยสร้างชาติเป็นรัฐบาลผมเป็นมทหนึ่งก็ทำได้นะฮะ อ้าวเพราะสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำคือ หนึ่ง เราต้องรู้นะครับว่าแหล่งทุนที่เข้ามาทำในลงทุนในพื้นที่เราแต่ละพื้นที่นั้น เขามีแหล่งทุนมาอย่างไรนะครับสิ่งที่สอดส่องดูแลได้แน่ๆเลยคือ ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ต้องรู้เข้ามาทำงานในพื้นที่เป็นใคร ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องของ การที่บัญชีธนาคารต่างๆนะครับที่เราจะต้องมีการตรวจสอบบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังนะครับใครที่เป็นนอมินีนะครับของนายทุนต่างๆก็ต้องลงโทษ ให้เป็นตัวตนที่แท้จริงนะครับในส่วนนี้ผมว่ากฎหมาย เราเอากฎหมายมาบังคับใช้ให้ถูกต้องและให้ความเป็นธรรมในส่วนนี้ผมว่าน่าจะแก้ปัญหาได้เยอะนะครับแล้วก็ ในทุนต่างชาติที่เข้ามาส่วนมากก็มาให้กับ คนไทยในการเปิดบริษัทในการลงทุนให้แล้วก็สุดท้ายก็มา มาสร้าง อาณาจักรในประเทศไทยในส่วนนี้ผมคิดว่าคนเราทุกคนถ้ามีการสอดส่องแล้วก็บังคับใช้กฎหมายทั้งผู้นำท้องถิ่นท้องที่ทั้งตำรวจ ในที่บังคับใช้กฎหมายทุกคนผมว่าเชื่อเชื่อว่าในส่วนนี้จะไม่มีการเล็ดลอดแล้วก็บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงๆจังๆในส่วนนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ อย่างแรกเลยก็ต้องบอกว่าใน เจ็ดแปด ปีมานี้ยกตัวอย่างชัดเจนโนมินีที่ชัดเจนมากที่สุดคือผลไม้ ผลไม้นี่ลงจีนมาเต็มบ้านเต็มเมืองใช่ไหมครับ เคยเห็นไหมครับ ใช่ไหมครับ เราเนี่ยปล่อยให้เขาลุกคืบเข้ามาถึงประเทศไทย แทนที่ลงจะเป็นของเราระบบโลจิสติกเป็นของเรา warehouse ปลายทางเป็นของเรา ระบบจัดส่งที่ประเทศปลายทางเป็นของเรา เพื่อให้เราดึงเงินจำได้ไหมฮะส้มโอ สี่สิบห้า บาทหน้าตั๋ว ผู้บริโภคที่ญี่ปุ่น เก้าร้อย นะครับเก้า เอ่อ ยี่สิบ เท่านะครับ เก้าร้อย บาท ดึงกลับมาด้วยการสร้าง supply chain ของคนไทย แต่เรากลับปล่อยให้เขาลุกคืบเข้ามาถึงนี่ สุดท้ายประเทศไทยไม่ได้อะไรครับ เกษตรกรได้แค่มูลค่าหน้าหน้าสวน ทำยังไงครับง่ายนิดเดียวครับจำตู้ห่าวได้ไหมครับทุนจีนไทยดำครับวิธีแก้ปัญหาง่ายนิดเดียวครับเอารังสิมันไปจัดการครับเอารังสิมันโรมไปจัดการง่ายที่สุดเลยครับไม่ต้องทำอย่างอื่นครับของจริงครับไม่เกรงกลัวอิทธิพลหน้าไหนครับ
ขอบคุณมากครับคุณธนาธรครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
อนาคตของประเทศไทยไม่ใช่เรื่องว่าจะทะเลาะกับใครหรือไม่ทะเลาะกับใครครับแต่มันเป็นการยืนยันเรื่องง่ายๆพื้นฐานที่สุดก็คือประเทศไทยต้องเป็นประชาธิปไตยประชาธิปไตยไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางออกทางเดียวที่เหลืออยู่ประชาธิปไตยที่ประเทศไทยไม่มีรัฐประหารอีกในอนาคต แค่นี้เองครับง่ายๆครับจะทะเลาะกับใครหรือไม่ทะเลาะกับใครแต่ต้องยืนยันในหลักการพื้นฐานอย่างนี้แต่ที่ประเทศไทยมีประชาธิปไตยไม่ได้มีรัฐประหารซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็เพราะมีนักการเมืองกลุ่มหนึ่งที่ยังฝักใฝ่เผด็จการที่ยังไปรับใช้เผด็จการถ้าไม่ทางตรงก็ทางอ้อมไปเป็นนั่งร้านให้เขาหรือไม่ก็รับใช้พวกเขาตรงๆเลย การมีนักการเมืองอย่างนี้แหละที่ทำให้เผด็จการมันไม่สูญหายไปจากประเทศไทยเสียที ขอโอกาสนี้ ให้ประชาธิปไตยไทยเติบโตและเบ่งบานขอโอกาสก้าวไกลสองใบครับขอบคุณครับ
มีพาดพิงเหรอ
พาดพิงผู้แทนพูดพาดพิงนักการเมืองทั้งประเทศ ถ้าคุณไม่ชอบนักเมืองคุณอย่าไปนักการเมือง นักการเมืองคือคนที่เสียสละประชาชน
ทุกท่านครับผมเรียนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอย่างนี้ครับ นักการเมืองเป็นอาชีพที่มีเกียรติทำไมทราบไหมครับ เพราะนักการเมืองเป็นอาชีพเดียวในประเทศนี้ที่แต่งตั้งโดยตรงจากประชาชน และอาชีพที่แต่งตั้งโดยตรงจากประชาชนก็เพราะมีประชาธิปไตย นักการเมืองที่ไม่เคารพประชาธิปไตยคือนักการเมืองที่ไม่เคารพจริยธรรมของวิชาชีพตัวเอง
แล้วแล้ววันนี้มันไม่มีประชาธิปไตยตรงไหน
อ้าว
นะ เฮ้ย
ให้ให้สามสิบวิ
ผมถามมันไม่มีประชาธิปไตยตรงไหน
ให้สามสิบวิสามสิบวิ
ผมถามหน่อย มันไม่มีประชาธิปไตยตรงไหน
สวสองร้อยห้าสิบคนนี้เป็นประชาธิปไตยไหมครับ
อ้าวแล้วคราวที่เลือกตั้งนายก สองร้อยเท่าไหร่พี่โอสองร้อยห้าสิบสามใช้สวหรือเปล่า
แล้วที่กกตไปเปลี่ยนสูตรคำนวณปาร์ตี้ลิสต์นี่ถูกต้องไหมครับ
อ้าวพอหอมปากหอมคอ
เอา
กก
พอหอมปาก
พอพอพอ
ตแต่งตั้งโดยใครครับ
หอมคอ
หอมปากหอมคอ
หอมปากหอมคอ
หอมปากหอมคอครับ
อ้าว
เราตั้งคำถามกับเวทีดีเบตว่าทำไมต้องเลือกพรรคท่านครับแต่ละท่านได้มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็น เศร้าเศร้าเศร้าบ่ว่าหลาย